สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนคือปุ๋ยที่ช่วยเร่งให้ต้นไม้ต้นพืชที่เราปลูกเนี่ยมันเจริญเติบโตงอกงามได้ดี วันนี้ผมขออนุญาตที่จะอัปเดตนะครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกเอาไว้ และผมใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเข้าไป ปรากฏว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยครับ และปุ๋ยไนโตรเจนที่ว่านี้คือปุ๋ยอะไร เราไปดูด้วยกันเลยครับ ผมพาทุกท่านมาดูต้นภูพานเฮที่ผมใส่ลงไปในกระถางครับสองต้นนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ต้นนี้นะครับสูงแบบโอ้โหสูงแบบสุดๆเลย และต้นนี้ที่ผมพูดนะครับ เป็นต้นที่มันแคระแกรนแล้วก็ใบเขานะครับ ใบเขาหงิกงอ เนื่องจากระบบรากของเขาได้รับการทำลายจากเชื้อรานะครับ คราวนี้ผมก็ใส่เนี่ยครับปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับผมใส่เข้าไป 2 ช้อนเท่านั้นเองครับ นะครับ ผมใส่เข้าไป 2 ช้อนปรากฏว่าใบใหม่ก็ขึ้นมาครับเนี่ยครับ เห็นเลย เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูภาพเก่านะครับ เนี่ยครับภาพเก่าเป็นภาพที่ใบกูดหงิกงอครับ เนื่องจากรากเขาถูกทำลายนะครับ เมื่อรากเขาถูกเชื้อราทำลายครับ ก็ทำให้ใบของเขาเนี่ยเสียรูปทรง แบบนี้เลยครับ และผมก็ใช้มูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มา ดูครับ เนี่ยครับ เขาแตกใบใหม่ขึ้นมาสวยเลย เนี่ยนะครับ ใบใหม่ที่เขาขึ้นมา ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นใบเก่านะครับ คราวนี้เขาก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาอีกครับ นี่เลย เห็นไหมครับ จากต้นที่เหมือนกับแบบโอ้โห จะไม่รอดนะครับ จะตายซะให้ได้นะครับ จะไม่รอดเลย นะครับสำหรับคนที่รักต้นไม้เนี่ยหัวใจแทบขาดครับ เมื่อเห็นต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ มันจะตายหัวใจแทบขาดเลยครับ ปรากฏว่าเนี่ยครับปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดเนี่ยมีไนโตรเจนที่สูงครับ 3.89% เลย เนี่ยนะครับ ไนโตรเจนจะช่วยในการเร่งให้เขาเจริญเติบโตครับ นะครับ ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวเลยครับ แล้วก็มีเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ช่วยในระบบรากนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะไปกินเชื้อราชนิดอื่นที่เป็นสาเหตุของโรคพืชครับ ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านราคากิโลกรัมละ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่เฉพาะมูลจิ้งหรีดนะครับที่ผมผสมเข้าไป ผมผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชด้วยนะครับ โรคพืชที่มันจะเกิดขึ้นกับพืชผักสวนครัวของเรา เราสามารถที่จะป้องกันได้ก่อนด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่อยู่ใน มูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ